อันนี้ก็จะเป็น สะพานนะสะพานใหม่นะ ที่สร้างมาใหม่นะทุกคน บรรยากาศดีอากาศดีนะทุกคน นี่ดูบรรยากาศดู นี่ มีคนมาวิ่งมีคนมาเอ่อ เดินเล่นนะไม่คงไม่มีคนเดินเล่นหรอกมาเล่นตรงสวนสาธารณะตรงนู้นนะทุกคน เอ่อ ริมแม่น้ำ คนเยอะมากนะ
แม่น้ำหอม
แล้วก็มีใช่แม่น้ำหอมนี่คือเรียกว่าแม่น้ำหอมนะทุกคน
อ่า ภาษา อังกฤษว่า Perfume River
อ่า
น้องๆกำลังเล่น
เอ้ย
เป็นชั้นฉันล้มตั้งแต่ก้าวแรกแล้ว
อ่าสัญลักษณ์ของของรั้วกรงนะก็จะเป็นรูปเอ่อพระราชวังนะทุกคนดู ถ่ายไป นี่ บรรยากาศดีแสงสวยแล้วก็อากาศดีนะไม่ร้อนมากนะตอนเย็นๆอ่ะแต่ตอนกลางวันก็ถือว่าร้อนนะทุกคนนี่มีทางเดินแบบสวยมาก บางคนก็มาวิ่ง
ร้อนประมาณสามสิบองศานะ
อืม
กลางวันน่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็จะประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
สามสิบเลยเหรอ
ใช่
เว้เหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ที่นี่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เฮ้ยนี่คือเอาสายไฟลงใต้ดินนะทุกคน นี่เขาจะเอาลงใต้ดินอย่างนี้ แล้วเมืองเขาก็ไม่มีสายไฟนะทุกคนนี่ดู โอ้ ว่าแล้วมันสวยนะ
ตอนนี้ไม่มีสายไฟว่ะ
เออ
เจ๋ง
ใกล้ถึงนะครับร้านนี้
นี่ไงขาวๆอ่ะ
ขาวๆนะนี่ร้านนี้ก็ ดูหรูหรานะ อะไร เดี๋ยวมากินกันของหวานนะ
นี่เรามากินร้านนี้
ร้านซ้ายร้านขวา
อันนี้
ร้านซ้ายนะไป นี่ครับ ก็จะมีหลายแบบนะทุกคน มีเมนูนะ
À.
เอ่อ บันโบ บันโบเว and บันเฮน
Yeah. So, but bún bò Huế, I have a beef and pork together.
โอเค
You you
เอาจะเอา
บีฟ
Beef only beef.
เอารีบิฟเอาเขาผสมกันนะ
อ๋อ ได้
เอา mix อ่า
Only beef.
yeah uh, no no mix
Ah, beef and pork together.
yeah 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 yeah
Yeah. Can it spicy?
come on
Yes.
sure very spicy
ทุกคนมาแล้ว แบบเยอะ ดูดิ เห็นปะ โอ้ เดี๋ยวของกิจกำลังมา ของกิจกำลังทำอยู่ แล้วเขาก็มีอันนี้ให้นะ
ผักเหรอ
ผักขอตะเกียบหน่อยครับ แล้วก็มีอะไรบนโต๊ะไม่รู้ น่ากินมาก เดี๋ยวจะแกะ
เดี๋ยวลองแกะดู
นี่เส้นมันจะเหมือน
ขนมจีนเหรอ
เหมือนเส้นขนมจีนนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นเส้นสดที่เขาทำ
อืม
อ่ำเอิญน้ำซุปอะไรอ่ะ น้ำซุปอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ลองดู
น้ำซุปอะไรอ่ะ
เออมันดูแบบสีแปลกๆนะ
เออเออเออ นี่ อันนี้เขาจะกินกับโจ๊กนะคะ อันเนี้ย
หรอ
เออเขาโรยโจ๊กอ่ะอืม
อืม
เออเออไหนว่าโจ๊กอ่ะ
เป็นแบบมีกรอบมั้ง
เออเออเออ
กำเมิน เอ้า นี่ก็เส้นคล้ายๆกันนะแต่ไม่มีน้ำเป็นแบบว่า
ใช่เส้นเดียวกัน
เหมือนยำขนมจีน
คือที่เวอ่ะเขาจะมี อ่าพริกพริกเจียวอ่ะพริกทอดเหรอเรียกอะไรนะพริกเผาหรืออะไรบ้านเราเรียกอะไร
อ๋อ
ที่มันเป็น พริกแล้วก็มีน้ำน้ำอย่างเงี้ย
น้ำมันพริกว่ะ
เออแล้วก็มีแบบ พริกที่เป็นแห้งๆอย่างเงี้ย คือเผ็ดมาก
อืม
ถ้าใครชอบก็เติมพริกได้
เฮ้ยนี่เหมือนน้ำหอยเลยอะเหมือนซุปหอยเลย ลองชิมเลย
อืม
คนละอย่าง
ขึ้นหมูกขึ้นหมูกชิมนะ อืมน้ำซุปหอย
<laughs> เออ กลิ่นแบบหอยมาก
โอ้โหน้ำซุปหอยจริงด้วย
ก็จะเป็นแบบมีกรอบมีขนมจีนแล้วก็มี พริกโรยถั่วโรยแล้วก็เห็ดหอยนะทุกคน ก็คือยำๆมา ข้างล่างก็จะเป็น อะไรวะ อะไรไม่รู้ใสๆอ่ะ
ไหน เหมือน หอมหัวใหญ่ขูดอ่ะ
เหรอ
อืมมันเผ็ดเผ็ด
อ๋อเหรอ เฮ้ยทุกคนดู
ทุกคนดูเขาให้หมูมา ทุกคนดู หมูใหญ่มาก นี่ให้มาทั้งขาเลยปะเนี่ย
ไม่คิดว่าจะเข้ากัน แบบมะม่วงขนมจีนแล้วก็แบบ
มันเป็นยำๆปะ
ซอสต่างๆอืมคล้ายๆยำๆเดี๋ยวใส่พริกขึ้นเพิ่มอีกเพราะว่า เผ็ดไม่พอนะทุกคน
มีแบบน้ำมันกับแบบแบบนั้น คือ เราไปมาหลายเมืองแล้วอะ แต่ละเมืองจะไม่มีพริกป่นแบบเนี้ยเลย
อ๋อ
จะเป็นพริกสดถูกปะ
อืมอืม
อืมแล้วก็น้ำมันตะไคร้อะ คือเขาจะไม่กินรสจัดเท่าที่นี่ไง
อืม
เขาก็เลยไม่มี แต่ที่เวจะกินรสจัดเพราะว่า
อืม
ไปอ่านมา บทความของฝรั่งอะฝรั่งก็คิดว่าแบบ แบบด้วยความที่เขาเป็นคนจีนหรือเปล่าที่มันมีแบบ พริกอะ พริกเขาพริกคนจีนเขามีพริกใช่ปะ
อืม
อย่างที่เกาหลีอะเพราะเมื่อก่อนอะกิมจิจะไม่ใช่สีแดงนะ
อืมเหรอ
แต่พอแบบมีอินเดียมีมีคนจีนเข้าไปค้าขายอะเริ่มมีพริกเข้ามาเขาก็เลยเอาพริกไปใส่กิมจิอย่างเงี้ยเหมือนอย่างที่นี่อะ
อืม อืม
คนจีนเข้ามาก็เริ่มมีการแบบมีเอาความเป็นแบบ อาหารที่มีพริกอะเข้ามาด้วยมันก็เลยกลายมีพริกป่น อันนี้บทความฝรั่งก่อนทุกคน ที่เราไปอ่านมา
สุดยอดเลยทำการบ้านมาดีมาก
อืม
ใช่ไหม
ลูกชิ้น ลูกชิ้นแบบของเวฟลองชิมดู
เหรอ เหรอ
แต่ละร้านก็จะมีสูตรของตัวเอง
อุ้ยซุปอร่อย
เออซุปอร่อยมาก
อืม อืม
อร่อยปะ
อืม
อืม
ลูกชิ้นดีเลย
อืม
นี่ลูกชิ้นทุกคน อันเบอร์เริ่ม
เนี่ยพริกป่นทุกคน คนไทยน่าจะชอบ
อืมใช่น่าจะชอบเมืองนี้อาหารเมืองนี้
เนี่ย นอกจากอาหารแบบชาววังจะจะมีบั่นแบวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็กินอันนี้ได้นะทุกคน แล้วก็เขาจะมี นี่คนในเอ่อเขาเรียกอะไรนะ บั๋นโบของเวอ่ะ เขาจะกินกับกะปิด้วยนะ
อืม
เหมือนก๋วยเตี๋ยวไทย
เหรอ
อันนี้คือกะปิ
อืมโอ้ยดูสีดิไม่ดูแบบจืดจางมากกว่าเรานะ
เหมือนไทยยังเหมือนไทยยัง
เหมือนเหมือนมาก
ที่ไทยอาจจะชอบกินอ่าพริกย่างกับกับกะปิ แล้วกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ให้มันดูมีรสชาติแต่ว่าที่เนี่ยก็คือเป็นพริกป่นแล้วก็มีกะปิทุกคน
อืม
ซึ่งกะปิเนี่ยจะทำมาจากตัวกุ้งตัวเล็กๆ
อืม
ที่นี่
ก็คล้ายๆไทย เรากำลังจะ เปิดอันนี้กัน เบามากเลยข้างในไม่รู้เป็นไรเราต้องจับถือ เบามาก
เออ
ข้าวต้มมัด มัดเหมือนข้าวต้มมัดเลยนะทุกคน อู้ โอ้ย ข้างในคือไม่
ข้างในมีแต่ใบตอง
ใบตองเปล่าๆแหนมมันคือแหนมแหนมมันแค่นี้ทุกคน ก็คือเพื่อรักษาความสดนะ เออ
ให้อากาศเข้าไปน้อยที่สุด
อืมนี่คือแหนม
อืมมันคือแหนมสด
แหนมสดนะทุกคน แหนมนี่ได้รับอิทธิพลมาจากเวียดนามเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเรียกเหมือนกันเลย อืม กลิ่นได้ที่แต่ความเปรี้ยวไม่ค่อยได้ที่เท่าไหร่
ขอชิมหน่อย
แหนมเหรอ
อืม
เป็นไง
ของแพมเปรี้ยวแล้ว
เหรอ
อืมเปรี้ยวกำลังอร่อย อืม อร่อย
เหรอ
น่าจะอันละห้าพันถึงหนึ่งหมื่น ใครชอบเค็ม ปกติที่ไส้งอนจะมีน้ำปลาใช่ปะ ที่นี่มีกะปิ ชอบเค็มใส่กะปิได้เลย อร่อย เหมือนกินหม่าล่าเลยทุกคน ดี อร่อย ถึงเวแล้วแล้วก็ถึงไทยละ เผ็ดมาก
อร่อยนะ
อืมอร่อย
ดี
รสจัดแบบถูกปากมากๆ
Come on putting on <laughs> เป็นไงครับ
เป็นเมนูที่เผ็ดที่สุด ตั้งแต่กินมาที่เวียดนามแล้วอ่ะ
ที่มาเวียดนามละ เออ
เผ็ดมาก คือแสบปากไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออ เออ ก็ลองเตะนักท่องเที่ยวนะ เออ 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 อ่าผู้หญิงก็เตะกันนะ กิจกรรมยามว่างระหว่างรอลูกค้าอ้าว เออ อืมเฮ้ยทำไมคอมเมนต์จังวะ เออใช้มือด้วยเอา น่ารัก ผู้หญิงกับผู้ชายเตะ เมื่อกี้ไปดูเขาเตะตะกร้อแบบจีนๆมาทุกคน ก็คือเป็นพนักงานร้านนั่นแหละ ระหว่างรอลูกค้าเขาก็เตะตะกร้อไป เตะทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย ดูน่าสนุกมาก
มีวงผู้หญิงวงผู้ชาย
จะถึงที่พักแล้วค่ะ วันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยจริง เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน
ไป
บุย
นี่นะทุกคน street night นะ street นะก็คือ คนจะต้องเข็นรถนะ นี่ ก็จะไม่ไม่ให้ขับนะในนี้ อ่าอันนี้คนยังยังไม่เยอะมาก ก็คนเริ่มแบบ เดินกันประปรายประปราย เนี่ยมีถั่วมีข้าวเหนียว แล้วก็มีกะทิมั้ง โอ้ แล้วใส่ตรงนั้นด้วยใส่มะพร้าวด้วยที่รัก น่ากินมาก
อ๋อไอติม
เออ อ๋อไอติมกะทิอันนี้ไอติมกะทิ
แล้วก็ใส่มะพร้าว
อ๋อใส่พวกข้าวเหนียวอะไรเงี้ย
แล้วก็ใส่เครื่อง
กินปะ
อันหนึ่ง
เอ้ยเรามาก่อนแล้วเปล่านะ
แล้วแต่
นะ แล้ว
ไม่มีด้วยเหรอ
เรามีคิวด้วยเหรอที่เนี้ย
มีมีคิวด้วยเหรอ ไม่มี
อ่า this one yeah
Để em con làm cho bên mình. Uh, sticky rice.
yeah I put everything
Everything.
yeah
Where you from?
Thailand I am I look like Vietnam Come on
Thank you. ว้าว อ๋อ ถ้าเกิดว่าเรา take away อ่ะ คุณป้าจะให้ซอสพลาสติกใช่ปะ สุดยอดเลย ไอติมกะทิอร่อย
ดีมาก
แกมเนื้อเหนือ
แล้วมีเนื้อมะพร้าว มีเนื้อมะพร้าวทอดด้วย
อืม อันนี้มะยมเชื่อม
เหรอแดงๆอ่ะนะ มันมีอันเดียวที่รัก
อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไรกินไปเถอะ
อ่า sorry
ไม่เป็นไรกินไปเถอะ